In, in, in. Yeah. Yes, yes, this. I'm bringing, bringing, let, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับออนและรายการเวทีแม่ออนอีกครั้งค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ค่ะออนก็ยืนอยู่ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะ ในวันนี้ค่ะออนจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับอาจารย์สารทูลสิงห์นันท์ค่ะเฮดโค้ชของสโมสรฟุตบอลหญิงนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี นะคะถึงหลังจากที่พวกเขาค่ะผ่านมาแล้ว ห้า นัดผลงานเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อุปสรรคที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผลการแข่งขันนะคะในศึกเมืองไทยวิเมนลีกดิวิชั่นหนึ่งและก็เมืองไทยวิเมนพรีเมียร์ลีกกันก่อนค่ะ มาดูผลการแข่งขันเมืองไทยวิเมนลีกดิวิชั่นหนึ่ง สองพันสิบสาม ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิรินธรเกษมชัยฟาร์ม เอฟ ซี เอาชนะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครไป สี่ประตูต่อศูนย์ โรงเรียนกีฬาชลบุรีเสมอกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในศึกเมืองไทยวิเมนลีกดิวิชั่นหนึ่ง สองพันสิบสาม อันดับที่หนึ่งสถาบันพละศึกษาแข่งเจ็ดนัดมีสิบสี่คะแนนอันดับที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แข่งเจ็ดนัดมีสิบสามคะแนนอันดับที่สามนครศรีธรรมราชแข่งเจ็ดนัดมีสิบสามคะแนนแหลมฉบังซิตี้แข่งเจ็ดนัดมีสิบสามคะแนนสิรินธรเกษมชัยฟาร์ม เอฟ ซี แข่งเจ็ดนัดมีสิบเอ็ดคะแนนโรงเรียนกีฬากรุงเทพแข่งเจ็ดนัดมีแปดคะแนน โรงเรียนกีฬาชลบุรีแข่งเจ็ดนัดมีหกคะแนนสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์แข่งเจ็ดนัดมีศูนย์คะแนน ผลการแข่งขันเมืองไทยวิเมนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสาม ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรุงเทพมหานครเอาชนะศรีสะเกษไป เจ็ดประตูต่อศูนย์ ทหารอากาศเปิดบ้านพ่ายกับ บี จี บัณฑิตเอเชียไปได้ ศูนย์ประตูต่อสาม ธุรกิจบัณฑิตพ่ายให้กับชลบุรีศรีปทุมไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง น้อยกรุงเทพ เอฟ ซี เอาชนะโรงเรียนกีฬาขอนแก่นไป ห้าประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในศึกเมืองไทยวิเมนพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม อันดับที่หนึ่ง บี จี บัณฑิตเอเชียแข่งแปดนัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สองกรุงเทพมหานครแปดนัดมีสิบแปดคะแนนอันดับที่สามชลบุรีศรีปทุมแข่งแปดนัดมีสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สี่นอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี แข่งแปดนัดมีสิบสามคะแนนธุรกิจบัณฑิตแข่งแปดนัดมีเก้าคะแนนทหารอากาศแข่งแปดนัดมีสี่คะแนนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นแข่งแปดนัดมีสามคะแนนและศรีสะเกษอันดับบ๊วยมีสามคะแนน ค่ะและนั่นก็เป็นผลการแข่งขันนะคะในศึกฟุตบอลลีกหญิงนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะในช่วงหน้ามาติดตามรายการเวทีแม่อ่อนกันต่อค่ะ
In, in. Yeah. Yes, this. I'm bringing, bringing, let, let's go.
In, in, in. Yeah. This. I'm bringing, bringing, let, let's go.
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งค่ะ และตอนนี้ออนก็นั่งอยู่กับอาจารย์สรทุนสิงห์นันท์นะคะเฮดโค้ชของสโมสรฟุตบอลหญิงน้อยกรุงเทพ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยอาจารย์สรทุนกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่เราเคยพูดคุยกันก่อนหน้าที่จะเริ่มการแข่งขันนะคะ
ครับ
ในส่วนของการเตรียมทีมความพร้อมเป็นยังไงนะคะในการลุยศึกเมืองไทยวิเมนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล
ครับ
สองพันสิบสาม นะคะ ก็ต้องบอกว่าทีมเนี่ยมีความพร้อมมาก
ครับ
นะคะ ตอนนั้นเนี่ยจากที่ดู ทุกอย่างแล้วรูป เกมนู่นนี่นั่นรวมถึงขุนพลมีทีมชาติเยอะนะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
เอ่อเราก็เหลือทีมชาติแค่
อ่า
สองคนนะคะที่ที่อยู่กับทีม
ครับ ครับ
ตอนแรกนี่จะได้หลายคนเลย และตอนนี้เอ่อเหลือสักคนสองคนเนี่ยเป้าหมายหรือทุกอย่างต้องมันเปลี่ยนไปไหม
ครับ มันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไป อ่า ต้องเล่าความให้ฟังก่อนว่าก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยเรามีการเตรียมผู้เล่น
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ซึ่งเกิดจากการยุบทีมของหลายๆทีม
ค่ะ
นะครับ มารวมตัวกัน เอ่อ เราก็มีการเตรียมทั้ง ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
อืม
ไว้หลายคน ซึ่งในการคุยกันไว้ครั้งแรกเนี่ยเรามีงบประมาณพอสมควรที่จะทำทีมเพื่อเป้าหมายสู่ความสำเร็จสูงสุด
ค่ะ
นะครับ แต่เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายในการคุยงบกับผู้บริหารสโมสรเนี่ย นะครับ ซึ่งทางสโมสรก็มีปัจจัยเรื่องเรื่องของงบประมาณทำทีม
อืม
นะครับ เนื่องจากเรามีทั้งทีมฟุตบอลชายที่อยู่ใน
ดิวิชั่นสอง
ดิวิชั่นสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งอีเวนท์ที่เราจะการแข่งขันทั้งปี
อืมอืม
นะครับ ทำให้งบประมาณของฟุตบอลหญิงในฤดูกาลนี้ จำเป็นต้องถูกตัดงบประมาณลงไป มากนะครับก็เลยเหลือแค่บางส่วน
ค่ะ
นะครับ ก็เหลือแค่ งบประมาณสำหรับการแข่งขันเพื่อประคองทีมเพื่อไม่ให้ไม่ให้ตกชั้นนะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าหมายเราก็อาจจะอาจจะต่ำกว่าที่เราคาดนะครับ
อืม
เนื่องจาก ผลการแข่งขันไม่ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ
อืม
ครับ
ค่ะ ตรงนี้อะ ลำบากไหมคะในการที่อ่าที่ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเรามีขุมกำลังที่คิดว่าจะต้องต่อกรกับคู่แข่งได้แต่แบบโหตอนนี้เหมือนว่าไม่ได้คาดไว้
คือความลำบากเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเรารู้จำนวนงบประมาณที่ทำทีม
ค่ะ
นะครับ พอรู้งบประมาณที่ทำทีมเนี่ยเราก็มากระจายงบประมาณส่วนหนึ่งให้กับ ค่าตอบแทนรายเดือนสำหรับนัก
อืม
นักเตะเรานะครับ รวมถึงเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมนะครับ
อืม
ซึ่งใช้เวลาของการแข่งขันตามตามโปรแกรมเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะยาว ห้าหก เดือนนะครับ ซึ่งเราก็จำกัดมากนะครับ เรื่องของงบประมาณแต่ ด้วยด้วยด้วยทีมที่เราเล่นด้วยระบบทีมเวิร์กนะครับ เราก็ตัดปัญหาเรื่องของของ ตัวผู้เล่นได้บ้างพอสมควร จากห้านัดที่ผ่านมานะครับ เราก็สามารถสู้กับทีมที่ มีเกรดการเล่นที่ดีเพียงแต่ว่าจังหวะการจบสกอร์หรือเทคนิคหรือสมาธิของเกม
อืม
มันทำให้ทีมเราดูดูแล้วเสียประตูเยอะครับ
อืมอืมคืออาจารย์ต้องปรับอะไรบ้างคะ
เอ่อหนึ่ง
ในเรื่องของผุนอ่าขุมกำลังที่เรามีอยู่
ครับ
ต้องบริหารหนักเลยแหละใช่ไหม
บริหารมากเลยเพราะว่าหนึ่งก็มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหนักไม่สามารถเล่นได้ทั้งฤดูกาลนะครับมีปานีนะครับที่ที่เป็นเยาวชนทีมชาติและตัวทีมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้เล่นที่ป่วยบ้างสลับสลับกันซึ่งเราเราเรายังไม่เคยใช้ผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกที่สมบูรณ์ที่สุดของทีมเราเล่นในฤดูกาลนี้เลยอันนี้คือปัญหา
อืม อ๋อ
แล้วก็ตัวสำรองที่เรามีอยู่ซึ่งเป็นนักศึกษาของเราแท้ๆเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถเข้ามาทดทดแทน
อืมด้วยประสบการณ์อะไรอ่ะ
พี่ๆที่ อ่าใช่เรื่องของประสบการณ์เรื่องอะไรเรื่องของกระดูกแล้วก็ปีนี้เราใช้
อืม
เด็กปีหนึ่งรหัสห้าห้าเนี่ยซึ่งอายุสิบแปด สิบเก้าปีเนี่ยถึงเก้าคนอยู่ในทีมนะครับก็เลยทำให้ทีมค่อนข้างจะขาดความสมดุลนะครับมันก็จะมีทั้ง
อ๋อ
จุดอ่อนเป็นเป็นเป็นแห่งๆนะครับถ้าคู่ต่อสู้เขาโจมตีเราตรงจุดอ่อนตรงนี้เราก็จะทำให้มีข้อผิดพลาดของทีมมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม นะคะก็คือพอพอเราเราเราขาดในส่วนของบุคลากรในส่วนของทีมชาติไปเราก็ได้ศูนย์ที่มาเติมเต็มเนี่ยเป็นเยาวชนนะคะที่ที่ขึ้นมามาพูดถึงเยาวชนเก้าคนนะคะที่ที่ที่ทีมได้มานิดนึงน้องๆเนี่ยทักษะหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นยังไงบ้างคะ
เราก็โชคดีที่ที่เด็กเก้าคนเป็นเป็น มีทั้งอดีตเยาวชนทีมชาตินะครับเคยติดทีมชาติสิบสี่ปีเคยติดทีมชาติสิบหกปีสิบเก้าปีแล้วก็บางคนเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างผู้รักษาประตูยาดาเซี่ยงย่องเนี่ยอย่างน้องซุปโอเนี่ยเคยผ่านการเล่นในระดับทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็คงก็คงมาช่วยทีมได้ได้เยอะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นประสบการณ์คือสิ่งที่สำคัญเด็กจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ในสนามแข่งขันจริง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจของเด็กพวกนี้ยังมันยังไม่ดี
อืม
นะฉะนั้นต้องให้เวลาและโอกาสครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้เราต้องใส่อะไรให้เขาเพิ่มไปไหมคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ด้วยอะไรกันหลายๆอย่างสำหรับเยาวชน
สิ่งสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็คือเราจะใส่เรื่องของเกมเทคนิคนะครับเกมเทคนิคแล้วก็คือไปเรามีโอกาสไปลงทีมกับผู้ชายบ้างนะครับแล้วก็ไปลงทีมกับผู้หญิงมากขึ้น
อืม อืมอืม
นะครับเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยมีทีมลงแต่ตอนนี้เราก็ไปพยายามไปให้ไกล
ค่ะ
เท่าที่เราสามารถจะไปลงทีมได้คือทีมในกทมเนี่ยมันมันมีน้อยนะครับตอนนี้เราก็พยายามไปต่างจังหวัดไปชลบุรีไป
อืม อืม
ศรีราชาแหลมฉบังแหล่งที่มีทีมฟุตบอลหญิงนะครับเราก็จะพยายามหาประสบการณ์จากนี้ให้เด็กครับ
ค่ะก็ถือว่าพยายามหาแมตช์ให้เล่นเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ใช่ไหมคะอ่าแล้วตอนนี้นะคะก็ได้อย่างที่บอกนะคะมีมีทีมชาติที่อยู่กับเราอยู่แล้วเนี่ยก็คืออ่าดารัชช่างปลูกนะคะที่เป็นกองหลังแล้วเราก็ได้ทางด้านของน้องฝนนิสาร่มเย็น
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะคะซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นนักเตะกองหน้าของทีมชาติไทยที่บอกมาแรง
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพูดถึงสองนักเตะทีมชาตินิดนึงค่ะ
กับก็พี่เหมียวนะครับดาราช่างปู่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่ศึกษาจะจบ
ค่ะ
ปริญญาตรีที่มหาลัยนอกกรุงเทพแล้วนะครับก็มีความรับผิดชอบสูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็การเล่นโดยโดยมาตรฐานแล้วก็ถือว่าประคองทีมได้ดีแต่บางนัดก็จะทำให้เหนื่อยหน่อยเพราะว่าตัวประกอบองค์ประกอบด้านข้างหรือตัวชนของของดารัตเนี่ยจะค่อนข้างทำงานไม่ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกนัด
อืม ค่ะ
เหมียวเองจะต้อง วิ่งเยอะ
อืม
นะครับส่วนฝนนิสาร่มเย็นก็เป็น นักเตะใหม่ที่เรา ถือว่าเราภูมิใจนะครับ
ค่ะ
ฝนเป็นนักนักเตะที่ มีอาจจะมี background จากสโมสรอื่นที่ไม่ดีแต่มามาอยู่ที่น็อตกรุงเทพ
อืมอืม
นะครับมาอยู่กับผมเนี่ย ความกระตือรือร้นหรือความมีวินัยค่อนข้างดีเยี่ยมจากที่ที่เราเคยได้ยินมานะครับฝนมาถึงสนามก่อนเวลานะครับแล้วก็เต็มที่ทุกครั้งของการลงทำหน้าที่บางนัดเราใช้นิสาเป็นเป็นกัปตันทีมนะครับนิสาจะเป็นคนที่คอย
อืม อืม
control เกมนะครับวิ่งขยันตลอดลงมาล้วงลูกเองมาไล่เองมาตัดบอลเองมาแม้กระทั่งมาป้องกันลูก corner อะไรพวกนี้ก็คือมีมีส่วนร่วมกับกับทีมเยอะนะครับ
อืม
โดยที่นิสาเองก็ถือว่าได้ค่าตอบแทนไม่ไม่สูงนะครับถ้าเทียบกับทีมชาติรุ่นเดียวกันที่ไปอยู่สโมสรอื่น
ค่ะ
ครับฝนก็สามารถปรับตัวเองเข้าเข้ากับทีมเราเราได้ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับทีมเรามากที่สุดในในฤดูกาลนี้ครับ
อืม ก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะไหมคะ
ช่วยทีมมาเยอะครับ
อืมอืมก็ถือว่าเป็นตัวความหวังเลยนะคะเพราะว่าถือว่าประสบการณ์ระดับทีมชาติระดับชาติเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับฝน
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้นะคะต้องบอกว่าผ่านไปละนะคะ อ่า ห้านัด เป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานพอใจเข้าตาไหมสำหรับทีมของเรา
ครับสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมาในในห้าห้านัดที่
เก็บได้กี่แต้มคะ
หกแต้มครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่อันดับที่ห้า
ค่ะ อืมอืม
นะครับก็มีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ซึ่งเราพยายามแก้มาโดยตลอดแต่เราได้นิสามาก็โอกาสในการทำประตู แล้วก็จบได้ดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นิสาทำงานหนักฝนทำงานหนักก็คือลงมาต้องมาล้วงบอลเองบ้างพาบอลขึ้นไปทำประตูซึ่งคู่คู่ของนิสาเนี่ยยัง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 ต้องปรับอีกเยอะนะครับถ้าถ้าเราได้ตัวที่มีมี
ค่ะ อืม ค่ะ
การจบสกอร์ที่ดีมาคู่นิสาทีมก็อาจจะดีขึ้น อย่างบางเกมอย่างแมตช์ล่าสุดที่เราเจอกับธุรกิจบัณฑิตซึ่งเราแพ้
อืม
สามหนึ่ง เนี่ย เรามีโอกาสทำประตูยี่สิบกว่าครั้ง
อ๋อ
เรามีโอกาสทำประตูมากกว่าธุรกิจบัณฑิตแต่เราจบสกอร์ได้แค่ลูกเดียวนะครับผิดกับธุรกิจบัณฑิตที่มีโอกาสแค่ สี่ห้า ครั้งแต่เขาได้ถึงสามประตู
อืม
นะครับซึ่งเราก็เอาเทปพวกนี้มาให้เด็กมาศึกษาให้มันเห็นว่าเฮ้ยเกมเกมหนึ่งเนี่ยคุณใช้โอกาสในการทำประตูเปลืองมาก
อืมอืม
เปลืองมากนะครับทำให้เกมเนี่ยต้องแพ้นะตอนนี้เราก็มาปรับปรับเรื่องของการยิงประตูเน้นเกือบทุกวันนะครับเราเน้นทุกวันเรื่องของการขึ้นเกมและยิงประตูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมเราก็ยังมีจุดบอดอย่างอย่างเรื่องของผู้รักษาประตูนะถึงเราจะมีส้มโอนะครับมียาดาเซ้งย่องที่มาช่วย รับในป้องกันในแดนรับแต่ การประสานงานระหว่าง ตัวผู้รักษาประตูกับกองหลังนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ส้มโอต้องต้องเรียนรู้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับที่มีผู้เล่น กองหลังที่ช้า
อืม
นะครับมีกองหลังที่ช้าถึงจะใหญ่แข็งแรงแต่แต่เรื่องของ speed นะครับตอนนี้ก็ช้าเราจะต้องเติมในส่วนนี้เราก็จะพยายามหากองหลังที่มีความเร็วสูงนะครับบางครั้งสถานการณ์บางเกมนี่เหมียวเขาก็ไม่ได้เล่นตัวสุดท้ายไม่ได้เล่น sweeper ให้กับทีมเขาอาจจะต้องขยับไปเล่นกองกลาง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
กองหลังเราเยอะจริงแต่ว่า มันมันมีตัวให้เลือก <laughs> มัน
ใช้งานค่อนข้างยาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะ ต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ยอุปสรรคค่อนข้างเยอะ
ค่อนเยอะเยอะ
คือตอนแรกดูแล้วอ่าฤดูกาลเริ่มเปิดฤดูกาลเราแบบโอ้โหสวยงามเลยนะคะดูว่าน่าจะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะก็ยังคงที่มีเป้าหมายนะในการพัฒนาน้องๆอยู่ดีนะคะสำหรับทางด้านของรับกรุงเทพนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะในเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะในอนาคตด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ
In, in, in. Yeah. This. I'm bringing, bringing, let, let's go. In, in, in. Yeah. This. I'm bringing, bringing, let, let's go.
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งนะคะเราก็คงอยู่กับอาจารย์สารทูลสิงห์นันท์ค่ะเฮดโค้ชของสโมสรฟุตบอลหญิงน้อยกรุงเทพ เอฟ ซี นะคะหลังจากที่เบรกที่แล้วค่ะก็พูดถึง ในส่วนของ ผ่านมาแล้วตอนนี้ห้านัดเป็นยังไงบ้างความพร้อมของทีมนู่นนี่นั่นนี่นะคะแล้วก็อุปสรรคต้องบอกว่า เราเจอกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะตั้งแต่ช่วงหมดฤดูกาลมานะคะก็ตอนนี้ผ่านมาแล้วห้านัดนะคะยังเหลือแมตช์การของการแข่งขันอีกในเลกแรกและต้องบอกว่าเป็นการที่ ถี่เหลือเกินนะคะตอนนี้จากที่ช่วงแรกเป็น อาทิตย์สุดสัปดาห์นะคะวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้มีกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องแข่งด้วยเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
ครับ เอ่อก็เราค่อนข้างจะโชคร้ายนะครับที่ที่เราต้องเอ่อมีแมตช์กลางสัปดาห์เนื่องจากโปรแกรมของทีมชาติที่ที่กำหนดไว้ตอนแรกนะครับก็ทำให้โปรแกรมการแข่งขันมันกระชั้นไปในเดือนกุมภา
ค่ะ
อ่าคาบเกี่ยวยันเดือนต้นเดือนมกราเนี่ยเอ้ยต้นเดือนมีนาเนี่ยมันมีถึงห้านัดติดต่อกันนะครับแล้วด้วยศักยภาพทีมที่มีผู้เล่นน้อยอย่างเราเราก็เสียเปรียบหนึ่งและสองเรามีผู้เล่นที่บาดเจ็บ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ สามคือเราโปรแกรมการแข่งขันเรามีการไปเยือน ที่ขอนแก่นในในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วเราก็กลับมาเล่นในกรุงเทพอีกแล้วก็มีโอกาสต้องเดินทางไปขอนแก่นอีกอะไร
อืมอืม
ซึ่งการเดินทางเนี่ยมันทำให้ผู้เล่นมีความล้านะครับแล้วก็ระยะระยะเวลาของการ
อืม
recovery ร่างกายหรือการฝึกซ้อมช่วงที่เตรียมตัวก่อนการแข่งขันเหลือน้อยลง
อืม
ครับอันนี้คือปัญหาหนึ่งที่ที่ที่เราประสบนะครับโดยเฉพาะทีมที่มีตัวผู้เล่นให้เลือกใช้งานน้อย
อืม
นะครับมันก็จะทำให้ต้องหมุนเวียนผู้เล่น rotate ตำแหน่งผู้เล่นใหม่นะครับก็จะทำให้ทีมขาดความสมดุลลดสมรรถภาพลงครับ
ค่ะ อืมอืม ตรงนี้เรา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 จะแก้ยังไงคะอาจารย์เพราะว่าต้องบอกว่าด้วยแมตช์แข่งขันที่ถี่แบบเนี้ย
ก็เมื่อโปรแกรมมันออกมาคงแก้ลำบากเพียงแต่ว่าเราก็ปรับทีมของเราให้ให้เหมาะกับเกมอย่าง วันพรุ่งนี้ที่เราจะเจอกับทหารอากาศเราก็ศึกษาเทปจากการเล่นของทหารอากาศมาเราก็จะรู้ว่าทอเขายังมีจุดอ่อนตรงไหนจุดแข็งดีตรงไหนเราก็จะ มาเตรียมทีม เมื่อวานนี้สำหรับการแข่งขันกับกับกับทอนะครับ
ค่ะ
อย่างวันอาทิตย์ที่เราจะต้องไปเยือนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ขอนแก่นนะครับเราก็ ทราบข้อมูลมาจากทีมที่ไปร่วมแข่งขันนะครับเราก็เก็บข้อมูลมาเพื่อเตรียมทีมสำหรับขอนแก่นฉะนั้น
อืม
ถึงเราจะมีตัวผู้เล่นที่น้อยนะครับแต่เราจะเล่นเล่นให้ให้ให้เด็กศึกษาแท็กติกนะครับรู้วิธีการเล่นที่ถูกแล้วก็พยายามพยายามแก้ไขปัญหาในสนามให้ได้ก่อนที่จะเสียประตูนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วตอนนี้ที่ที่ผ่านมาแล้วห้านัดเราก็เจอกับหลายๆทีมมาหมดนะคะในลีกเป็นยังไงบ้างคู่แข่งที่เราเราได้เจอก่อนที่เราได้มองกันไว้ก่อนหน้าที่จะเปิดฤดูกาล
ซึ่งก็ มันมันก็เป็นตามความคาดหมาย
อืม
นะครับถ้าทีมไหนมีมีเรื่องของงบประมาณแล้วก็มีตัวผู้เล่นเกรด เอ อย่างทีมชาตินะครับหรือเยาวชนทีมชาติเยอะๆมันก็จะได้เปรียบตามตามมุมมองของผมแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า บีจีบัณฑิตเอเชีย
อืม
นะครับแล้วก็กทมสองทีมที่จะมีโอกาสคว้าตำแหน่งชนะเลิศนะครับแล้วก็ อันดับสามอันดับสี่น่าจะเป็นพวกสีชลบุรีศรีปทุมอะไรพวกนี้ที่ที่กำลังเบียดกันนะครับก็ส่วนอันดับห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย นะครับก็คงใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับฤดูกาลนี้ก็คงไม่ไม่ไม่ต่างกันมาก ก็คงก็คงสนุกเพื่อ เมื่อเมื่อใกล้จะสิ้นสุดการแข่งขันครับ
อืม คือเป้าหมายเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะพูดถึงเป้าหมายนิดนึงในการที่หลังจากที่มีอุปสรรคและการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะตรงนี้
มันมันก็ตามธรรมดาของงบประมาณ นะครับเป้าหมายมันก็ลดลง target goal ก็คือเมื่อก่อนเราตั้งเป้าเพื่อชนะเลิศนะครับเพื่อต้องการเป็นตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของของสโมสรของฟุตบอลหญิง
อ่า ค่ะ
แต่เมื่องบประมาณเราถูกตัดนะครับงบประมาณถูกจำกัดนะครับตัวผู้เล่นถูกจำกัดนะครับคุณภาพทีมถูกจำกัดแล้วก็
อืม
ปัจจัยอื่นๆ
อืม
นะครับถูกจำกัดลงเราก็ทำให้เป้าหมายของทีมก็เปลี่ยนไป
อาจจะเปลี่ยนไป อืม
คือเราก็เล่นแค่เพื่อประคองตัวไม่ให้ไม่ให้ทีมมันตกชั้น
อืม
นะครับก็เล่นเพื่อให้เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อพัฒนาทีมในในโอกาสต่อๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างที่ เราปิดเลกพักเลกนะครับเราก็คิดว่าถ้าเรา ไปหาสปอนเซอร์เข้ามาช่วยนะครับในในช่วงพักเลกเนี่ยเราก็จะเสริมตัวผู้เล่นที่ ที่เล่นอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งที่ซึ่งจะจบเร็วๆนี้
อืมอืม
นะครับซึ่งเราจะได้ผู้เล่นจาก โรงเรียนกีฬานครศรีหรือทีมอื่นๆที่เล่นดิวิชั่นหนึ่งซึ่งเราไปเราเรามีทีมงานไปไปไปมองมาแล้วไปดูมาแล้วถ้าเราสามารถดึงตัวผู้ผู้เล่นพวกนี้ได้นะครับก็จะทำให้ ในเลกที่สองเนี่ยทีมเรามีศักยภาพที่ดีขึ้นครับ
อันนี้คืออาจารย์ได้มองมาแล้วนะคะคือเราจะมีการเสริมทัพ
ครับ
ใช่ไหมคะในเลกที่สองหรือมีการเปลี่ยนแปลงทีมยังไงคะ
ก็คือปัจจัยอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของงบประมาณถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยผู้เล่นเขาก็จะเดินเข้ามาเองเราเรามีเรามีเรามี contact กับหลายๆโรงเรียนอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยนิดเดียวเขาก็สามารถ
ค่ะ
มาช่วยเราในเลกที่สองได้แต่ตอนนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็เรื่องของปัจจัย
ค่ะ
นะครับคืองบประมาณเรื่องเงินครับ
ต้องบอกว่าในส่วนของบุคลากรฟุตบอลหญิงในเมืองไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่
จำกัด
จำกัดด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของความน่าสนใจด้วยนะคะบอลหญิงเนี่ยอาจจะดู ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าว่าเริ่มดีขึ้นนะคะมีมี
ใช่
จัดการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยที่จะพักไปแล้วตั้งปีหนึ่งนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เรื่องของสปอนเซอร์นะคะอาจารย์มองว่า เราเนี่ยน่าจะได้สปอนเซอร์ ไหมคะในในส่วนของที่จะไปหาอะไรยังไงที่ไหน
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นงานหนักมากกว่าการการมาทำทีมฟุตบอลหรือฝึกซ้อมฟุตบอล
ค่ะ
การหาสปอนเซอร์นี่เป็นอะไรที่ลำบากมาก
เป็นเรื่องของการบริหารทีมอีกแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ใช่ตอนนี้เราก็พยายามเอาเอาคนภายนอกที่ทำเรื่อง marketing อะไรพวกนี้เรื่องพี
อืม
อาร์ พวกไปทำให้นะครับเราก็จะไม่ออกไปทำเองก็คือเขาจะต้องหาเพื่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองด้วยคือมหาลัยก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการไปหาสปอนเซอร์ให้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำเงินมาปรับปรุงทีมให้ให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้น
อืม อืมนะคะก็ถือว่าต้องมีการหาสปอนเซอร์นะคะมาหนุนทีมนะในเลกที่สองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่ทางที่ดีนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้ว ในบ้านเนี่ยเราก็ถือว่ายังเป็นจุดแข็งนะ
ครับ
ในการเล่นในบ้านนะคะ ฤดูกาลนี้การเล่นในบ้านเป็นไงบ้างคะ
ก็ เราเราพูดถึงเรื่องเรื่องการเล่นในบ้านเนี่ยเราคือในในเลกแรกเนี่ยเราเล่นมาสามนัด
อืม ค่ะ
นะครับเราชนะชลบุรีเราชนะศรีสะเกษในบ้านนะครับแล้วก็แพ้กทม
ค่ะ
นะครับ งั้นก็เห็นว่าในนัดในในในนัดที่เราเป็นเจ้าบ้านนะครับเรามีโอกาสฝึกซ้อมแล้วก็ เราถือว่าสนามเรามีคุณภาพระดับต้นๆของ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 ลีกผู้หญิงนะครับ
ของลีกเลยนะ ค่ะ
ซึ่งมันก็เหมาะกับระบบการเล่นของทีมเราที่เป็นการบอลบอล control passing short ต่อบอลสั้นๆเคาะบอลตามช่อง
อืม
นะครับเพราะของเราตัวเล็กนะแต่พื้นฐานฟุตบอลดีเคลื่อนที่ได้สั้นๆของอะไรพวกนี้
อืม
มันก็เลยทำให้ทีมมีคุณภาพเรื่องของบอลบอลสั้นแล้วก็ผลงานในการการเป็นเจ้าบ้านก็จะดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีผู้เล่นคนที่สองก็คือกองเชียร์ซึ่งเมื่อเรามาแข่งในสนามในในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับซึ่ง มีทั้งนักศึกษานะครับมีทั้งคณาจารย์นะครับแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆวันนี้เข้ามามาให้กำลังใจเราเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับที่บ้านก็ทำให้
ค่ะ อืมอืม
เด็กมีกำลังใจมากขึ้นครับ
ค่ะอ๋อก็ถือว่าแฟนบอลในย่านนี้เริ่มให้ความสนใจ
ใช่
ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับฟุตบอลหญิงนะคะ อยากให้อาจารย์ฝากถึงแฟนบอลหน่อยละกันนะคะถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ อาจจะ ประสบกับอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าทีมก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะพาทีมประสบความสำเร็จนะคะฝากถึงแฟนบอลหน่อยค่ะ
ก็สำหรับแฟนบอลนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี นะครับทั้งทั้งทีมชายทีมหญิงที่ที่เข้ามาร่วมชมการแข่งขันไม่ว่าจะนัดเหย้าหรือเยือนนะก็ ทางทีมงานสโมสรนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี ก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือถ้าไม่มีพวกท่านนะครับพวกเราก็ทำงานด้วยกันลำบากนะครับแล้วก็เป้าหมายของสโมสรก็คือเราอยากทำให้ทีมมันมีคุณภาพแล้วก็ทีมมีผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็ ในอนาคตนะครับถ้าฐานแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นนะครับทีมเราก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายร่วมกันกับแฟนคลับนะครับ
ค่ะก็ ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะที่โชว์ผลงานได้ดีมาโดยตลอดนะคะสำหรับน้อยกรุงเทพแฟนบอลเนี่ยก็เหนียวแน่นนะคะหลังจากที่ย้ายมาในส่วนของเอ่อย่านรังสิตเนี่ยถือว่าแฟนบอลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ถ้า
ครับ ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดดูรายการของเราอยู่เนี่ยนะคะอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะ
ได้เลยครับยินดีครับ
ยินดีนะคะเพราะว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ มีชื่อเสียงแล้วก็มีบุคลากรปั้นทีมชาติฟุตบอลหญิงมาโดยตลอดเนี่ยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สรทูลสิงห์นันท์มากค่ะที่มาพูดคุยกับรายการของเรานะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเวทีแม่อ่อนของเรานะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมค่ะรายการเวทีแม่อ่อนในทุกวันจันทร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องฟุตบอลสยามทีวี ทรูวิชั่น เจ็ดสิบสี่ นะคะวันนี้ออนและก็อาจารย์สาธุนะคะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
비슷한 건 다 아는 건 지겨워졌어. 나는 더 많은 걸 알고 싶어. 누구도 아닌 나의 생각에 내 느낌에 모두 맡기고 싶어. 나를 보여주고 싶어. 내 삶은 바로 나의 나의 것. 너무 갇혀버린 공간 속에 똑같은 것들만 다른 생각들은 알 수 없지. Stop it now. 내 모습을 잃어버려. Crazy crazy.
In, in, in.
Yeah. Yes, yes, this. I'm bringing, bringing, let, let's go.